อ่าอยู่ที่ธานียาค่ะทุกคน เราจะมาซื้อพวกคูปองอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะเอาไปทำคลิป ทุกคนก็คือสนามไหนสปอนเซอร์ได้นะคะ ก็คือจะไปไปถ่ายรีวิวให้อย่างเต็มที่ ทุกคนสยามคอนที่นะคะ เราซื้อโอคลอส คูปองกับเพนเทชันค่ะ ทุกคนมีอันหมดเลย โอนิก ดิสนีย์กอล์ฟ พอร์ตคาน่าก็มี แต่คนขายไม่อยู่แล้ว อ่ะเอาไป คูปองมีทอคาน่าซื้อสยามไปแล้วนะคะสองคือโอคอร์กับเพนเทชันนะคะ เป็นหมื่นสี่ทุกคน แขนยาวนะคะ คือกระโปรงยาวมาก นี้ดีไหมโบเขามีโบโผล่ข้างหลังด้วย ชมพูอันนี้คือเจ็บใจมาก โอนกระโปรงอันนี้หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่น โอ้ my god หนึ่งหมื่น ถุงมือ summer summer คนสปอนเซอร์เราที ทุกคนเราไปซื้อมาสองใบ ชีจันแล้วก็ ไปซื้อทอดข้าหน้าไปอีกนะคะ จะรอทำคลิปให้ทุกคนดู
เขาไม่มีของแล้ว ไม่ลงแล้ว
บูบูเราตาเหล่นะคะทุกคนไว้ในนี้เลย คือมีเยอะมากมีถั่วทีนะคะ นี่เอาไว้ปั๊มลูกแบบน่ารักสุดๆนะ อันนี้คือเบามาก ผู้สาวทำเล็บนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะแบบโละชุดกบนะคะทุกคน ใครอยาก F ก็คือ F ได้เลย เพราะว่ามีกระโปรงเยอะมากที่แบบไม่ได้ใส่แล้ว ทุกคนแว่นตีกอล์ฟคือเป็นไง คือข้างๆเก๋มากก็คือ นี่จะคาดผมก็ได้หรือแบบ ใส่เป็นแว่น detail เป็นแบบ Dior คาดผม two in one ใช่ไหมคะ เฮ้ยเท่มาก อันนี้ก็คือ Dior แต่คืออันนี้ใหญ่เท่าหน้าเลยอะ กลับบ้านไปให้ข้าวลูกกันค่ะทุกคน แพนๆคือหิวข้าวแล้ว แนะนำสมาชิกนะคะ ก็คือน้องแพนแพน สนมากๆ ปล่อยวัดนะคะน้อง มา unbox กันค่ะ ถึงห้องแล้วก็ตื้อๆ แว่นน้อง Cartier นะคะ อันนี้คือไว้ใส่แบบไปทะเลชิลๆขับรถได้หมดเลย วิตั้งดา ตลับหรูหราเวอร์ทุกคน เขาให้กล่องมันแบบนี้เลย ต้องใช้อย่างระมัดระวังอันนี้ น้อง Cartier ตัวนี้ ค่ะ คือแข็งแรง ใส่แบบนี้เลย นี่ ทุกคนว่าไงสวยไหม ก็คือมีแบบ มาให้แบบ history ใดๆเอ่ย แล้วก็ผ้าเช็ดแว่นของ Cartier น้อง Dior นะคะ แว่นอันที่สอง เป็นสายแฟร์ก็คือ two in one อันเนี้ยชอบมาก เขาให้เป็นกล่องแบบนี้นะคะ วิกล่องคือแบบอลังการมาก กล่องใหญ่มากอะ นี่ก็คือเปิดออกมาเป็นอย่างนี้ เหมือนที่คาดผมเลยทุกคน เหมือนมาก เราเป็นแบบ ใส่เป็นแว่นได้ two in one เวอร์ ชึบชึบชึบแต่อันเนี้ยเบามาก อันเนี้ยคือเบามาก เมื่อกี้คือมีความหนักนิดนึงนะ แล้วคือกล่องเขาก็เก๋ๆตั้งนาน น่ารักไหม คือมันเหมือนวิงโก้วิงโก้มินเลยอะทำใจซื้อของอันใหม่น่ารักมากเลย Let's go ไปเรียนกอล์ฟกันค่ะทุกคน ที่สนามไดร์ฟพระรามสาม แล้วก็มีเสบียงขนม ใหญ่มาก
เราพรีเซนเตอร์นะเราแค่หันเฉยๆก็พอ
ทุกคนเนี่ยแค่สิบบาทเองอะ มาแล้วข้าว แกงกะหรี่ของเรานะคะ น่ากินมาก ช้อปปิ้งได้อยู่นะคะ ถึงแม้จะเกิดเหตุการณ์ห้างก็ยังไม่ปิด คือกระเป๋าที่เรา รอมานานมากนะคะ อันคือใบมันกำลังแบบ พกไปต่างจังหวัดได้ใดๆ ไปสนามบินเอ่ย ชุบ กรอบของ
เป็นกรอบที่แบบคล้ายๆ
เหมือนเค Dior
cushion
อุ้ยน่ารักมาก โลโก้ Dior
เลยนะ
อุ้ย
เห็นว่า
อุ้ยพี่มีให้
แต่พี่ไม่แน่ใจว่า อ่ะ
กระจกคุณค่ะอุ้ยกระจก Dior ทุกคนต้นกระจกกระจก Dior น่ารักอ่ะ เป็นแบบสีเงินแบบนี้เพิ่งเป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ ว้าวเอ้ย limited edition นะคะ ที่มีให้มาน่ารักอ่ะ
ว่าจะไปข้างใน
อันนี้คือสีชมพูแบบสีแบบสีฟ้าฟ้า นี่ก็คืออันนี้แล้ว ป้ายยาใช้ดีมาก กับอันนี้ หน้าแบบ bright หัวทองก็คือใช้ดีเหมือนกัน โดนพี่มีป้ายยานะคะ คือเซรั่มแบบว่าทำให้หน้าแบบว่าเด็กดึงต่างหน้าอิ่มฟูเฉดดาว อิ่มวันนี้โดนพี่มีป้ายยาหนักมา
<laughs> โดนป้ายยา
ก ป้ายยาแบบป้ายยาเยอะมากค่ะ ใครมาช็อปพารากอนนะคะ ติดต่อพี่มี่ได้เลย
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
ก็คือเราได้แลกมานะคะ ซื้อครบแปดหมื่นเราก็จะได้ voucher มาแบบนี้ ค่ะทุกคน unbox กันชุบ มีอะไรบ้าง พี่มี่แม็แพ็คมานะคะ เพราะว่าเห็นว่าเราจะ unbox ให้ทุกคนดู ปกติคือแกะไปเลย ชุบ เฮ้ยห่อมาน่ารักมากแบบนี้ มีของเยอะมาก อุ้ยอันนี้ของแถมทุกคน มาแกะ อุ้ยเซรั่มตัวนี้ ตึ๊บ เฮ้ย แพ็กเกจอลังการมากๆโหคือช่วยแบบฟื้นฟูให้ผิวเราแบบอิ่มฉ่ำใดๆ ชมพู เพราะว่าจะเอามาใส่กับ bead น่ารักไหมคือลองมาหลายกลิ่นแล้ว แต่ว่าถ้าเป็น Dior อะเราจะชอบกลิ่นนี้นะคะ Rose Kabuki ก็คือหอมมาก ฉีดผมได้เลยแบบชึบ ผมหอม คือตัวหอมแล้วผมต้องหอมด้วยนะทุกคน นี่ครับ อันนี้เป็นครีมกันแดดค่ะ อุ้ยอันนี้น่ารักมาก คอลเลคชันใหม่อะน่ารักมาก oh my god สี ทุกคน ทุกครั้งที่ไปหาพี่มีเราจะได้กระเป๋า oh my god ก็ได้ของแถมอันนี้มาด้วย ที่เป็น เซตครีมอันเนี้ย ที่เป็นขวดสีทองตัวเนี้ยราคาแบบหกหมื่นอะเซตอะ คือเนื้อแป้งเขา เบอร์ผิวอะ ทุกคนบ๊ายบายนะคะทุกคนขอจบ Vlog Week ไปก่อนแล้วก็พรุ่งนี้มีแข่งนะคะ เตรียมรอติดตามกันได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไปแข่งกับพี่วสินนะคะ เราจะไป collab กัน แล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ บ๊ายบาย